ในคลิปล่าสุดจากช่องรวมหัวทีวี ได้มีการพูดคุยกันอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับปัญหามิจฉาชีพ call center และการฉ้อโกงทางการเงินที่กำลังระบาดอย่างหนักในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาเกี่ยวข้องของทุนสีเทาจากจีน และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ผู้ดำเนินรายการอย่างสำราญรอดเพชรและมิวอุบลรัตน์ร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญ สมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งได้ชี้ให้เห็นว่าอาชญากรรมไซเบอร์และเว็บพนันออนไลน์มีความเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น และประเทศไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของภูมิภาค พวกเขาเน้นว่ามี นักการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติที่ถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการเหล่านี้ และเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างจริงจังโดยประสานความร่วมมือกับนานาประเทศ เช่น สหรัฐจีน และเกาหลีใต้ เพื่อจัดตั้งศูนย์ข้อมูลกลาง สำหรับติดตามเส้นทางการเงิน และยึดทรัพย์สินของเครือข่ายอาชญากรรมอย่างเด็ดขาด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวร้อนแรงจากทั่วประเทศไทยได้ ที่นี่กับเรา Thai New Podcast
สวัสดีค่ะ พบกับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราคงหนีไม่พ้นเรื่องที่กระทบพวกเราทุกคนจริง ๆ ค่ะ คือปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ต่างๆ นานาที่แบบ ระบาดหนักมากจนเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว วันนี้เราจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันค่ะ โดยดูจากข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือบทสัมภาษณ์ของคุณสมชายแสวงการ อดีตสว ที่ท่านได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเครือข่ายนี้ไว้ ค่อนข้างละเอียดทีเดียว เราจะมาดูกันว่าจากมุมมองนี้ปัญหามันซับซ้อนแค่ไหน แล้วมีทางออกยังไงบ้าง ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่ภาพรวมเลยนะคะ คือจากข้อมูลนี้เนี่ยมันดูใหญ่กว่าแค่แก๊งหลอกลวงธรรมดา แต่มันโยงไปถึงพนันออนไลน์ การฟอกเงิน แล้วก็มีใครบ้าง มีเครือข่ายไหนที่ถูกพูดถึง แล้วบทบาทของไทยเราล่ะคะ มันเป็นยังไงในเรื่องนี้ รวมถึงมิติการเมืองที่ ดูเหมือนจะเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วก็ช่องโหว่เรื่องเทคโนโลยีที่เขาใช้กัน สุดท้ายคือ แล้วมีข้อเสนอแนะอะไรในการจัดการปัญหานี้บ้าง เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นของปัญหานี้ให้มากขึ้นนะคะ ว่ามันโยงใยกันซับซ้อนแค่ไหน จากมุมมองที่คุณสมชายนำเสนอมาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยนะคะ จากที่คุณสมชายให้ข้อมูลไว้เนี่ย เหมือนว่าสเกลของปัญหา โดยเฉพาะที่มันไปโยงกับ คนในแวดวงการเมืองเนี่ย มันอาจจะใหญ่กว่าที่เราเห็นตามข่าวเยอะเลยนะคะ ที่บอกว่ามีสสเกี่ยวข้อง 7 คน 11 คนอะไรแบบนั้น คุณสมชายถึงกับบอกว่าเครือข่ายนี่อาจจะโยงไปถึงคนเป็นพันคนเลยเหรอคะ อันนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
ประเด็นนี้มันทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ วันนี้ไม่ใช่แค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกเป็นเคสเคสไปนะ แต่มันคือ ระบบนิเวศอาชญากรรมที่มันโยงกันหมดเลย จากข้อมูลที่คุณสมชัยให้มาเนี่ย มันเป็นวงจรที่เริ่มตั้งแต่พวกพนันออนไลน์ สังเกตไหมครับ สัญลักษณ์ 888 ที่เขาใช้กันเนี่ย มันเป็นโค้ดเชื่อมกันหมดตั้งแต่ระดับท้องถิ่น สจ สท 888 ลามไปถึงระดับชาติอาจจะเป็นสสหรือรัฐมนตรี 888 เลยก็ได้
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วเงินที่ได้มาเนี่ยทั้งจากพนันจากสแกมเมอร์ มันเป็นเงินผิดกฎหมายที่เยอะมากๆใช่ไหมครับ ก็ต้องหาทางทำให้มันดูสะอาด ซึ่งข้อมูลก็บอกว่าวิธีซ่อนเงินนี่หลากหลายมาก ตั้งแต่เปิดธุรกิจบังหน้าเลย พวกรีสอร์ทหรือกว้านซื้ออสังหาแพงๆ แบบหมู่บ้านจัดสรรยกโครงการไปเลย ซื้อรถซุปเปอร์คาร์ของสะสมแพงๆ หรือบางทีก็เข้าไปในระบบที่ซับซ้อนขึ้น เช่น ซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือไปเทคโอเวอร์โรงแรมร้านค้าต่างๆ คือเปลี่ยนเงินเทาให้เป็นเงินขาวว่างั้นเถอะ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญคือคุณสมชายชี้ว่ามันอาจจะไม่จบแค่นี้ด้วย อาจจะพันไปถึงเครือข่ายยาเสพติดอีก เรียกว่าเป็นวงจรอาชญากรรมที่มันเกื้อหนุนกันไปหมดเลยครับ
ฟังดูแล้วน่ากลัวนะคะ
ครับ และจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจคือบทบาทของไทยเนี่ยแหละครับ จากข้อมูลที่คุณสมชายให้เนี่ย แต่ก่อนไทยอาจจะเคยเป็นแค่ทางผ่าน หรือที่พักของพวกขบวนการผิดกฎหมายอย่างพวก KGB วิกเตอร์บูธฮัมบาลีอะไรแบบนั้น แต่เดี๋ยวนี้ตามข้อมูลนี้เลยนะ ไทยกลายเป็นหนึ่งฐานปฏิบัติการสำคัญ แล้วก็เป็นศูนย์กลางฟอกเงินของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้ไปแล้วครับ
โห กลายเป็นศูนย์กลางแบบนั้นเลยเหรอคะ น่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ แล้วพอเป็นเครือข่ายใหญ่ขนาดนี้ มันก็ต้องมีตัวละครหลักๆ เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงใครหรือกลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างคะที่น่าจับตา
ครับ ในข้อมูลเนี่ยระบุชื่อคนที่น่าสนใจหลายคนเลยนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนเครือข่ายอิทธิพลข้ามแดน โดยเฉพาะไทยกัมพูชาชัดเจนเลยอะตัวหลักๆที่พูดถึงบ่อยก็คือเฉินจื้อหรือเชนซี ที่โยงกับธุรกิจใหญ่ในกัมพูชาอย่าง Prince Banks แล้วก็มีออฟฟิศในไทยด้วยนะ ตึก Prince International ชิโนไทยเนี่ย ข้อมูลบอกว่าเขาอาจจะทำหน้าที่เหมือนนายหน้าขายบ้านหรูๆให้กลุ่มที่เรียกว่าจีนเทาอะครับ พวกจีนที่เข้ามาทำธุรกิจสีเทาๆในไทย ราคาบ้านนี่หลังละเป็นร้อยล้านเลยนะ 120ถึง150 ล้านบาท ซึ่งคุณสมชัยก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมคนแบบนี้ยังไม่โดนยึดทรัพย์จริงจังสักที
อืม อืม นั่นสิคะ
นอกจากนี้ก็มีชื่อตู้ห่าวที่เราคุ้นๆกัน ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน มีเตียวหยงพยัตนักธุรกิจเขมรสายเกาะกง ที่ได้ข่าวว่าทางการไทยอายัดทรัพย์ไปบ้างแล้ว แล้วก็ก๊กอานที่ว่ากันว่ามีบ้านในกรุงเทพหลายที่เลย พระราม9เสนานิคม อ่อนนุชห้วยขวาง รัชดาเพียบเลย แล้วก็มีการพูดถึงแก๊ง 14K ด้วย
มีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีรายที่น่าสนใจคือเบนเดวิสสมิธคนนี้เป็นอดีตที่ปรึกษาฮุนเซนเลยนะ ได้สัญชาติเขมรด้วย แล้วก็เชื่อมโยงกับคนใกล้ชิดผู้นำเขมร มีข้อกล่าวหาเรื่องปั่นหุ้น แล้วที่สำคัญคือมีชื่ออยู่ในร่างกฎหมายคว่ำบาตรของสหรัฐด้วยนะครับ ในลิสต์ 43 คนนั่นแหละ คุณสมชายก็เลยเน้นว่าเคสแบบนี้ต้องตามดูเส้นทางการเงินเขากับภรรยาให้ละเอียดเลย
ฟังดูแล้วเป็นเครือข่ายที่โยงใหญ่กันน่าดูเลยนะคะ มีหลายสัญชาติมาก
ถูกต้องครับ มีทั้งจีน ไทย เขมร ฝรั่ง เข้ามาพัวพันกับการลงทุนธุรกิจ แล้วก็อาจจะกิจกรรมสีเทาๆ โดยเฉพาะการใช้ไทยเป็นฐานฟอกเงินนี่แหละครับ
พอปัญหามันข้ามชาติแบบนี้รัฐบาลไทยเองก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้ว คุณสมชายมองว่าอันนี้เป็นโอกาสของไทยด้วยซ้ำตรงนี้เขามีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คุณสมชายมองว่านี่เป็นโอกาสให้ไทยพลิกเกมเลยนะ คือเสนอให้ไทยเนี่ยตั้งตัวเป็นศูนย์กลางประสานงานกวาดล้างเครือข่ายพวกนี้เลย แต่หัวใจสำคัญคือต้องทำผ่านความร่วมมือระหว่างประเทศจริง ๆ จังๆ เพราะประเทศที่โดนผลกระทบเนี่ยไม่ต่ำกว่า 26 ชาติเลยนะ
แล้วต้องร่วมมือกับใครเป็นพิเศษคะ
ก็หลักๆเลยคือประเทศที่มีข้อมูลเยอะๆ อย่างสหรัฐที่มีข้อมูล FBI เรื่องนักการเมืองข้าราชการสีเทาๆ หรือเส้นทางฟอกเงินอะไรพวกนี้ ซึ่งก็มีข่าวว่าอาจจะส่งข้อมูลบางส่วนให้ฝ่ายความมั่นคงไทยแล้วด้วยนะ นอกจากนั้นก็ต้องคุยกับจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อาเซียนทั้งหมดนี่แหละครับ ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ค่ะ แล้วแนวทางปฏิบัติล่ะคะ ที่พอจะจับต้องได้มีอะไรบ้าง
ที่พอสกัดจากข้อเสนอของคุณสมชายได้นะครับ ก็มีสัก 3-4 เรื่องหลักๆ 1 คือตั้งศูนย์กลางข้อมูลข่าวสารขึ้นมาเลย เป็นแกนหลักรวบรวม แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกัน 2 คือตามเส้นทางการเงิน อันนี้ต้องเข้มข้นเลย ให้ปปงเป็นแกนหลักทำงานร่วมกับ DSI สอบสวนกลาง ตำรวจไซเบอร์ แบงก์ชาติ สมาคมธนาคารไทย คือเอาหมด แต่ต้องมีหน่วยงานระดับนโยบายคุมด้วยนะ เช่นสมช หรือมีกรรมการพิเศษที่นายกตั้งขึ้นมาเลย
อืม อืม
3 คือจับกลุ่มยึดทรัพย์ อันนี้ต้องจริงจัง คุณสมชายย้ำมากว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยเห็นผลเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับตัวใหญ่ ๆ
ค่ะ
4 คืออาจจะต้องพิจารณาใช้มาตรการพิเศษ กฎหมายพิเศษบ้าง เพราะอาชญากรรมแบบนี้มันซับซ้อน รอพิสูจน์ตามกระบวนการปกติอาจจะไม่ทันการ เขาอ้างอิงถึงเคสที่จีนจัดการที่ชเวโกโก้หรือที่เมียนมานะครับ
ฟังดูเป็นข้อเสนอที่ต้องใช้พลังเยอะมากเลยนะคะ ทั้งการเมือง ทั้งการปฏิบัติ ทีนี้มาถึงอีกมิติที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคด้วย ก็คือเรื่องการเมืองนี่แหละค่ะ จากข้อมูลที่คุณสมชายพูดถึง เขาแตะประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องการเมืองนี่เลี่ยงไม่ได้เลย ในข้อมูลก็มีการพูดถึงข้อสงสัย ข้อกล่าวหาว่าอาจจะมีสสบางคน ในพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละ ที่อาจจะพัวพันกับเครือข่ายพวกนี้ ซึ่งบางคนที่โดนพาดพิงเขาก็ออกมาปฏิเสธนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่บางคนก็ยอมรับว่าเคยเกี่ยวเว็บพนันในอดีต แต่ก็อ้างว่าคดีจบไปแล้ว
อ้าว แล้วแบบนี้ถือว่าจบจริงไหมคะ
คุณสมชายตั้งข้อสังเกตว่าการอ้างว่าคดีจบแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่พอ เพราะคดีแบบนี้มันรื้อได้ถ้ามีหลักฐานใหม่ แล้วกระบวนการยุติธรรมบ้านเราก็รู้กันอยู่ว่ามันใช้เวลานานเฉพาะพรรคก้าวไกลพรรคส้ม ว่า มักจะเน้นนำเสนอข้อมูล เชิญคนมาให้ข้อมูลในกรรมาธิการ ซึ่งมันก็ดีแหละ แต่ยังขาดการผลักดันต่อให้สุดทางด้วยกลไกกฎหมายที่มีอยู่ เช่น รวบรวมหลักฐานส่งปปช.ไปเลย หรือส่งศาลรัฐธรรมนูญเหมือนที่เคยทำในเคสอื่นๆ คือเสนอว่าควรจะทำให้สุดซอยตามอำนาจหน้าที่ ไม่ใช่แค่ตั้งเป็นประเด็นอภิปราย ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างเพื่อไทยพรรคแดงเอง ถ้าเจอข้อมูลก็ทำได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในพรรคตัวเองหรือพรรคอื่น
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ส่วนเรื่องแหล่งข้อมูลที่ฝ่ายค้านเอามาใช้ อย่างข้อมูลจากนักข่าวทอมไรท์ที่คุณรังสิมันต์โรมเอามาอภิปราย คุณสมชายก็มองว่าข้อมูลจากตะวันตกเนี่ยไม่ว่าจะนักข่าวหรือหน่วยข่าวกรอง CIA FBI อะไรก็แล้วแต่ มันก็อาจจะมีมูลความจริง แต่สำคัญคือต้องเอามาตรวจสอบเทียบเคียงหรือ cross check กับข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะจากฝั่งตะวันออกอย่างจีนหรือประเทศแถวนี้
การตรวจสอบข้อมูลในแหล่งนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ อย่างเคสเบนเดวิดสมิธที่มีชื่อในร่างกฎหมายคว่ำบาตรสหรัฐเนี่ย ถึงการมีชื่อมันจะยังไม่ใช่คำตัดสินว่าผิดนะ แต่มันก็เป็นข้อมูลสำคัญจากการสืบสวน หน่วยงานไทยควรจะเอาข้อมูลแบบนี้มาเป็นจุดเริ่มในการตรวจสอบต่อยอด ไม่ใช่ปัดทิ้งไปเพราะยังไม่มีคำพิพากษา คือปกติแล้วหน่วยข่าวกรองเขามักจะมีข้อมูลลึกๆ ก่อนที่จะไปถึงขั้นดำเนินคดีเสมอแหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องใช้ข้อมูลให้รอบด้านที่สุด ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อคลิปต้นทางด้วย คือตกลงแล้ว ใครกันแน่ที่เป็นคนขายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้แก๊งสแกมเมอร์ฝั่งกัมพูชา ใช้โทรกลับมาหลอกคนไทย ข้อมูลที่คุณสมชายอ้างถึงนี่ ค่อนข้างเจาะจงแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะ คุณสมชายระบุว่ามาจากการสืบสวนของตำรวจนครบาล เริ่มมาตั้งแต่ช่วงมิถุนานู่น แล้วเจอเรื่องน่าสนใจคือ 1. ตรวจสอบ IP address ของพวกแก๊ง call center เนี่ย มันชี้ไปที่กัมพูชา 2. คนที่ลากสายสัญญาณเน็ตความเร็วสูงข้ามไปฝั่งนู้น กลับไม่ใช่ค่ายใหญ่ที่เราคุ้นเคย True dtac AIS ไม่ใช่เลย
เอ้า แล้วเป็นใครล่ะคะ
แต่เป็นบริษัทไทย 2 แห่งครับ ชื่อ Symphony Communication กับ UIH หรือ United Information Highway
อ๋อ สองเจ้านี้
ครับ แล้วสองเจ้านี้ขายสัญญาณต่อให้บริษัทในเขมรชื่อ NAET
NET นะคะ
ครับ แล้ว NAET นี่แหละที่ส่งสัญญาณเน็ตต่อให้พวกแก๊งสแกมเมอร์เอาไปใช้โทรผ่านเน็ตหรือ VoIP แล้วก็ส่งข้อความผ่าน SIM box ยิงกลับมาหลอกคนไทยนี่แหละ
โห วงจรเป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ และจุดที่คุณสมชายตั้งคำถามแรงๆเลยคือ ข้อมูลนี้เนี่ยกสทช กับตำรวจนครบาลรู้เรื่องแล้วนะ แล้วก็รายงานนายกไปแล้วด้วย แต่การดำเนินการเพื่อจะตัดสัญญาณเส้นทางนี้ทำไมมันยังไม่สมบูรณ์สักที
เอ้า ยังเหรอคะ
เหมือนว่า ถึงจะมีการตัดเส้นทางหลักอื่นๆ ไปบ้าง แต่เส้นทางที่ผ่าน Symphony กับ UIH เนี่ย มันยังเป็นช่องโหว่อยู่ให้พวกสแกมเมอร์ใช้ได้ คุณสมชายก็เลยเรียกร้องว่าต้องสั่งตัดเดี๋ยวนี้เลย เพราะมันทำได้และก็ควรทำเพื่อหยุดความเสียหาย
โห ถ้าข้อมูลนี้จริงก็น่าตกใจมากนะคะว่าช่องโหว่ชัดขนาดนี้ แต่ทำไมยังปิดไม่สนิท สรุปแล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย การจะจัดการเครือข่ายอาชญากรรมนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแต่ต้องทำอย่างที่คุณสมชายว่าไว้จริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ ความท้าทายมันเยอะมากจริง ๆ ทั้งตัวเครือข่ายเองที่ซับซ้อน มีคนหลายระดับ หลายสัญชาติโยงกันไปหมด ความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพล นักการเมืองที่อาจจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายมันไม่ง่ายนัก วิธีฟอกเงินที่มันเนียนขึ้นเรื่อยๆ อย่างการเข้ามาในตลาดหุ้น อันนี้ตรวจสอบยากมาก แล้วก็ประเด็นสำคัญที่คุณสมชายเน้นเลย คือการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะการยึดทรัพย์ ที่ดูเหมือนจะยัง ไม่เข้มข้นหรือยังตามปัญหาไม่ทันขนาดนั้นครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราหรือสะท้อนภาพรวมยังไงบ้างคะ
มันบอกว่าไอ้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์พนันออนไลน์ที่เราเห็นกันเนี่ย มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งจริงๆอะ รากมันลึกกว่านั้นเยอะ ซับซ้อนกว่านั้นมาก มันคือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่เลยนะ ที่มีโครงสร้าง มีเครือข่าย มีเส้นสาย แล้วก็มีวิธีทำงานที่ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ การจะรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้ผลจริง ๆ มันเลยต้องการความจริงจัง ความต่อเนื่อง แล้วก็การร่วมมือกันของทุกส่วนเลย ไม่ใช่แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่ต้องเป็นความร่วมมือทั้งรัฐ เอกชน และที่ขาดไม่ได้เลยคือความร่วมมือระหว่างประเทศแบบจริงจังครับ
งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญๆที่ได้จากการสำรวจข้อมูลจากแหล่งนี้กันหน่อยนะคะ สิ่งที่ชัดเจนขึ้นมากๆเลยคือ ความเชื่อมโยงที่แทบจะแกะไม่ออกของวงจรอาชญากรรม ทั้งพนันออนไลน์ สแกมเมอร์ การฟอกเงิน แล้วก็อาจจะโยงไปถึงอิทธิพลทางการเมืองด้วย เรายังเห็นว่ามันจำเป็นต้องทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ทั้งเรื่องข้อมูลข่าวกรอง การตามเส้นเงินแบบจริงจัง การบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้น แล้วก็การอุดช่องโหว่ทางเทคโนโลยีที่เขาใช้
ครับเราก็คงต้องทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่สะท้อนจากมุมมองของคุณสมชายนะครับว่า การจะจัดการเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่มันซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวพันกับการเมืองแบบนี้ได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องใช้อะไรที่มากกว่าแค่การประกาศเป็นวาระแห่งชาติ คำถามคือมันต้องใช้ความกล้าหาญทางการเมือง แล้วก็ความร่วมมือที่แท้จริงแค่ไหน ที่จะกล้าตัดวงจรทั้งเส้นเงิน แล้วก็อาจจะรวมถึงเส้นสายของผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ หรือสุดท้ายแล้วปัญหานี้มันจะยังอยู่กับสังคมไทยต่อไป ถ้าการดำเนินการต่างๆ มันยังเป็นแค่ปาหี่หรือการแสดงไปตามบทอย่างที่คุณสมชายตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจมากๆครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ดีมากเลยค่ะ ก็หวังว่าการสำรวจข้อมูลของเราในวันนี้ จะช่วยให้ผู้ฟังได้เห็นภาพความซับซ้อน แล้วก็เกิดมุมมองต่อความท้าทายในการสร้างความโปร่งใส และการต่อสู้กับอาชญากรรมยุคใหม่เหล่านี้ต่อไปนะคะ